สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมสมาร์ทเดทครับบิตคอยนะครับ คลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำหรือชักชวนในการลงทุนนะครับ การลงทุนเป็นความเสี่ยงนะครับ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูด้วยกันนะครับบิตคอยทำจุด low สุดที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ trend line ที่ตีไว้ แต่ละ step แต่ละตูดนะครับก่อนหน้านี้ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็อยู่ตูดนี้ถูกต้องปั๊บปั๊บหลุดหลุดทุกแนวเลยนะครับเพื่อนๆก็ดึงมาตรงนี้ก็ดึงขึ้นกลับนะครับ ยอดนี้ของหลายวันก่อนนะครับ มาดู time frame day ด้วยกันนะครับ day ด้วยกันดังนั้นแล้วผมจะลบ ออกให้หมดเลยนะครับเผื่อว่าเพื่อนๆตื่นมาเช้าจะได้มีวางแผนการเทรดนะครับอ่าเดี๋ยวจะส่งให้ในไลน์กลุ่มด้วยนะครับผม อ่าผมจะรีบพูดอ่าบางครั้งคลิปที่ผมพูดอ่ะเหมือนกับรีบใช่ไหมครับคือน่าจะรีบทุกคลิปแบบบางครั้งผมอุ้มลูกอยู่นะครับอุ้มลูกนะครับหรือหรือตากผ้าอยู่ผมก็อัดอัดหน้าจอนะครับเพราะว่าจังหวะถ้าเกิดกราฟมาผมจะอยากจะรีบลงให้เร็วที่สุดเผื่อว่าเพื่อนๆจะได้ให้รู้ว่าผมลงให้คุณเป็นคนแรกนะครับประมาณนั้นแล้วผมก็รีบนะครับบางครั้งก็รีบพูดด้วยบางครั้งเจออะไรดีๆก็อัพเลยนะครับไม่ทันได้อ่านสองสามรอบนะครับเพราะเพราะผมผมถือว่าลงเร็วแล้วก็ให้คุณไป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 คิดต่อได้ แต่ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายแบบไม่เขาสรุปง่ายเนี่ยสรุปมันง่ายมันยากเกินไปแล้วมันจะติดนิสัยรอแต่เขาสรุปอย่างเดียวนะครับ นี่ผมคิดว่าเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะดู time frame ของ เออไม่ไม่ไม่ไว้ใจเลยนะครับ day นะครับเนี่ยเป็นแบบนี้ได้อีกหรือเปล่า ที่เหมือนพูดครั้งก่อนว่าเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะเป็นแบบนี้ได้หรือไม่เขาเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเทรนเนี่ยมัน คือเทรนเดือนนะผมผมบอกแล้วว่ามันยังไม่สุดนะครับเนี่ยเทรนเดือนเนี่ย เด้งโดน short อ่ะเนี่ยโซนเนี้ยยังยังลงได้อีกเยอะนะครับ ตรงนั้นเป็นหมื่นดอลก็ลงได้ถ้าเกิดอยากจะลงอ่ะนะครับเนี่ยลึกๆสุดเนี่ย โซนนี้ โซนนี้เก็บของกันกี่ปีอะครับ อ่าโซนนี้ อ่าโซนนี้โซนหยาบๆเนี่ย บางคนหัวเราะเออเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วครั้งก่อนเนี่ยมันลงมาได้แล้วนะครับก็หลุดนะครับสองหมื่นห้าก็ลงมาแล้ว ตอนนี้เรามาดูกันว่าเป็นยังไง ติดดอยแล้ว cutting หรือรอรับใหม่ โซนนี้นะครับ กรอบแคบๆนี่คือ time frame ของ เอส สี่ แนวรับนะครับอ่าเพื่อนๆดูตรงนี้ไว้นะครับ จุด S จุดจุดกลับตัวหรือเปล่า อ่านี่หนึ่งสองสามเนี่ยนี่เป็นจุดกลับตัวนะหางยาวหน่อยนะครับ ดังนั้นแล้วสะบัดหรือจะวนมาอีกครั้งหนึ่งหรือว่าจบแล้วนะครับ แต่ครับเดือนยังไม่จบนะครับ โอเคนี่ เอส สี่ นะครับ แล้วเรามาดู time frame ของ Day ด้วยกัน ปั๊บอ่า Day วันนี้เป็นแท่งสีอะไร Day ไม่สวยปิดไม่สวยนะครับก็ดังนั้นแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นเขียวหรือว่าตามจุดกลับตัวนะ เพราะว่ามันลงใช่ไหมครับพอมันลงปั๊บเนี่ยมันต้องตามจุดลักษณะแบบนี้ให้ได้นะครับเพื่อนๆอ่าจุดแบบนี้ เป็นแบบนี้ก็ยังดีนะจุดจุดแบบนี้ ต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ถึงจะรู้เป็นจุดกลับตัวก็ต้องเป็นแท่งที่สองแล้วเราจะมองมองได้ แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้เรามองล่าสุดเนี่ย ถ้าเกิด week นี้นะครับ นี่คือ week นะพูดผิดนะครับ week นี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิด week นี้ปิดปิดอยู่แบบนี้ตามแท่งเทียนแบบนี้ อ่าแต่ week นี้นะครับเนี่ยมันทำแท่งเทียนแบบนี้ก็โอเคนะนั่นหมายความว่ามั่นใจได้เลยว่ากลับเทรนแล้วนะครับเพื่อนนะต้องเป็นแท่งที่สองนะครับ โอเคเป็นแบบนี้นะครับอ่าอาจจะลงมาก่อนอีกนิดนึงนะครับ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน ปลายๆก็ได้นะครับผมนะครับเพราะว่ายังไงอ่ะเพราะว่า time frame ของอ่าตรงนี้นะครับน่าจะยังไม่สุดนะครับเพื่อนๆแต่ยังไงก็ไม่อยากให้มันลงมานะครับแต่คนที่ short sell ก็อยากให้ลงมาอันนี้เข้าใจนะครับก็แล้วแต่ว่าคุณจะมีประสบการณ์มากน้อยแค่ไหนนะครับ กรอบนี้เลยนะครับแถวแถว สองหมื่นหกพันหกร้อย จนถึง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นี่คือเป็นแนว sideway นะครับแต่ time frame ของ เอส สี่ เนี่ย ตามจุดกลับตัวนะครับแท่งเทียนกลับตัวเดี๋ยวรอรอแท่งใหม่ทีสามนะครับว่าจะมีการดึงขึ้นหรือเปล่านะครับจะดึงขึ้นแบบนี้หรือเปล่านี่คือกรอบการ sideway นะเพื่อนๆดูนะครับกรอบนี้เลย นะครับปั๊บตรงนี้อ่านี่กรอบขึ้นขึ้นลงลง อ่าโอเคนี่คือกรอบของ เอส สี่ นะแนวรับแนวต้านนี่เดี๋ยวผมจะตีให้ตรงนี้น่าจะเป็นแนวรับของ เอส หนึ่ง ไหมครับเนี่ยเจ้ามันจะรู้ว่ากลไกของตลาดอันนี้ผมคิดเองนะไม่ได้เรียนมาจากไหนครับคิดเองคิดจากการที่สังเกตนี่แหละเพราะล้างพอร์ตนี่แหละอืมโอเค อ่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเราขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงเขาดึงให้ขาดกดแตงลงมันดึงขึ้นพอแตก เงินหมดคุบกด buy มันไม่ลงมันลงให้มันไม่ถูกทางเงินหมดสุดท้ายขึ้นลงเนี้ยสุดท้ายก็กด buy อีกมันไม่มามันลงย่างเลยเนี่ยประมาณนี้แล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปไปตรงนี้อีกกด sell อีกสุดท้ายมันดึงอีก แล้วลงกลับมาอีกนะครับสุดท้ายช่างมันจะรู้นะครับผมนี่คือ time frame ของ S เอส หนึ่ง นะครับ เอส หนึ่ง ใน time frame ของของการเคลื่อนที่ของราคานะครับ เอส หนึ่ง ดู time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ นะครับก็ลงกลับมาอีกแล้ว ขึ้นไปไม่ไหวนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับเอาเป็นว่า ตอนนี้ถ้าทนได้ไม่ต้องเทรดนะก็น่าจะต้องรอนะครับเก็บเงินหาเงินสะสมความมั่งสะสมอย่างเดียวหรือว่าทยอยซื้อได้แล้วซื้อทีละนิดทีละนิดซื้อซื้อทุกราคาเนี่ยถ้าเกิดมีเงินเพราะเรารู้ว่าเราไม่ได้เก็งกำไรเราซื้อระยะยาวนะครับทีนี้มันอาจจะ สมมติตรงนี้แบบเทียบเป็นหนึ่งร้อยวันที่มันลงมาใช่ไหมครับเขาบอกว่ามีอีกสักยี่สิบวันมันลงแสดงว่าเราทยอยซื้อแล้วเดี๋ยวยี่สิบวันพอหมดยี่สิบวันมันก็ต้องขึ้นอ่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณยี่สิบวันอัดตรงอัดตรงนี้แล้วสุดท้ายพอมันลงหนักเนี่ยเราทนไม่ได้เพราะเราขาดทุนเยอะเราจะมีแรงแรงทนไม่ได้ดังนั้นแล้วเราก็ทยอยสะสมดีกว่านะครับแต่อาจจะ sideway อยู่เป็นเดือนสองเดือนก็ได้ก็ดีสำหรับการเก็บของยิ่ง sideway นานนะครับมันก็ลากลากนานมากเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับกี่เดือนนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับอ่าผมนับให้นะครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองประมาณหนึ่งปีไหมครับโซนนี้นะครับอ่าดูแล้วกันนะครับกี่ปี ผมใช้เส้นดูไม่ได้นะครับโอเคคืนนี้สำหรับตัวของ Bitcoin นะผมคิดว่าเขามีโอกาส rebound ขึ้นได้นะครับเพื่อนๆ ดูนะอีกครั้งหนึ่งปั๊บ โอเคนะตามเทรนท่านนะกรอบแคบๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะไปได้กรอบอ่าของตาม frame เอ็ม สิบห้า นะครับ เอ็ม สิบห้า ยังลงอีกเลยเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสเด้งขึ้นไปที่โซนนี้ได้นะครับเพื่อนๆแต่แต่โซนนี้นะครับแต่แต่โซน อ่าโซนสองหมื่นแต่แต่สามหมื่นแหละครับน่าจะดึงขึ้นไปได้บ้างนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ไม่ได้เจาะลึกแต่อย่างใดแต่คิดว่าเด้งยังไงก็ต้องลงต่อเพราะว่าอ่าไหนๆก็ตั้งใจที่จะทำให้หลุดมาอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับต่อไปถ้าสันนิษฐานไว้ว่าเส้น Sto อยู่ล่างสุดเนี่ยเราก็จะเต็มที่เลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวของ อ่าลูน่าหน่อยนะครับลูน่าทำให้ดีใจอุตส่าห์ทำคลิปดีใจพุ่งไปสุดท้ายราคาก็ย่อลงกลับมานะครับผมแล้วไม่แน่ใจว่าใครติดตามข้อมูลข่าวสารอะไรก็สามารถพิมพ์บอกกันได้นะครับผมนะครับลูน่านะครับคุณขาดทุนแต่ก็ใช่ว่าเราจะขาดทุนนะครับก็ฝากไว้ก่อนนะครับฝากไว้คิดตอนนี้นะครับยิ่งลงหนักยิ่งชอบครับผมตอนนี้ลูน่านะครับอยู่ที่ศูนย์ สามตัวหนึ่งเจ็ดนะครับผมนะ ลูน่านะครับเดี๋ยวแป๊บนะครับลูน่าโอเคเขาได้ทุบลงมาที่หนึ่งหกห้าร้อย หนึ่งหกห้าร้อยของวันไหนเนี่ยโซนนี้อ่ะข้างก่อนนะครับอ่าแสดงว่าเนี่ยหนึ่งหกห้าร้อย เนี่ยหนึ่งหกห้าร้อยเลยนะครับตามสลับลงมาเนี่ยโซนนี้ อ่าเนี่ยยอดยอดของ เอส หนึ่ง ของเมื่อวานเลยนะครับเนี่ยตั้งใจอย่างครับคือตั้งใจรู้อะครับเนี่ยรู้ตั้งใจแล้วพยายามไซเวย์แบบนี้ครับให้คนติดงอมแงมจะซื้อจะขึ้นสุดท้ายทุบลงมาแบบนี้แล้วมาสร้างฐานใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นกลับไปหรือว่าจะลงพรวดอันนี้ก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งที่รู้ว่าตอนนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อย นะครับตามเฟรม เอส สี่ เป็นยังไงบ้าง เอส สี่ มองไม่ชัดต้องเอา volume ออกนะครับผมต้องเอาเส้นค่าเฉลี่ยออก อืมทางดูหน่อยนะครับ โอเค เอส สี่ เป็นแบบนี้ มันคิดยังไงครับอ่า เอส สี่ มองไม่ชัด ด่านที่จะมีโอกาสที่กลับไปครับก็เมื่อวันเมื่อวันซืนใช่ไหมครับผมสำหรับตัวของลูน่าอ่าเป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้ อ่าเป็นแบบนี้ นะครับมีโอกาสไปได้หรือเปล่าหรือเพื่อนๆคิดว่าจะลงที่สิบสองอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่ามีโอกาสลงสิบสองอีกครั้งหนึ่งแสดงว่าซื้อณเวลานี้กับลงสิบสองเนี่ยใช้เงิน หนึ่งพัน เนี่ยจะได้ส่วนต่างเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆก็รอได้รอนะครับหรือว่ารอให้สูญหายสักตัวก็เป็นไปได้แล้วแต่นะแล้วแต่นี่ผมอาจจะพูดไปว่าเออถ้าเกิดสูญหายไปนะครับเอ่อสูญหายหรือสูญเพิ่มนะครับก็เป็นไปได้นะครับตอนนี้ก็มี volume ตั้งขวางอยู่นะครับก็แถวๆประมาณนี้นะครับ volume ไม่ได้เยอะแต่อย่างใดนะครับมีคนกวาดซ้ายกวาดขวาก็โอเคหนึ่งล้านกว่าหน่วยหนึ่งล้านกว่าหน่วยใช้เงินประมาณสามสี่หมื่นนะตรงนี้ประมาณสี่ห้าหมื่นนะตรงนี้ราคาเนี้ย rate rate นี้ ไม่ถึงนะประมาณหมื่นหมื่นสองหมื่นบาทนะครับประมาณนี้นะครับเกือบเกือบสองล้านนะครับโอเคดึกแล้วเริ่มมึนแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ ต้องนอนเร็วสักหน่อยนะครับผมนอนตีสี่ตีนอนดึกมาเกือบปีสองปีแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็พยายามนะครับเดี๋ยวมีแมตช์แข่งกีฬาด้วยนะครับต้องพักผ่อนนิดนึงนะครับก็ เอ่อถ้าทำเฟรมใหญ่นะผมคิดว่ามีโอกาสที่จะหลุดลงมาแถวๆสิบสองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับนะครับนี่คือทำเฟรมหนึ่งชั่วโมงนะ โอเคตามเฟรมนี้นะ ไม่อยากพูดในโซนนี้ศูนย์สี่ตัวนะตอนนี้เหลือศูนย์สามตัวนะข้อระมัดระวังโซนนี้ไว้ด้วยนะครับ ระมัดระวังโซนนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าลงนะเพื่อนๆถ้าลงนะครับถ้าไม่ลงไม่เป็นไรครับ อ่าถ้าเกิดบิตคอยลงอาจจะลงพร้อมมาก่อนก็ได้ช่วงนี้ นะครับศูนย์สี่ตัวนะครับ ระวังไว้นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแต่อย่างใดแค่เว็บมาดูครับให้นะครับว่ามันเป็นยังไงต่อแต่ผมมองว่าย่อลงนะครับย่อลงอีกนะครับผมนะนะฮะย่อลงอีกนะครับสำหรับตัวของตัวนี้อาจจะได้เห็นถึงหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับเพราะยังไงขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนหรือยังไงนะครับแต่ยังไงก็ขอให้คุณโชคดีนะครับลงทุนก็ขอให้มีแต่กำไรนะครับบางคนบางคนผมทำคลิปเพื่อบางครั้งเพื่อความบันเทิงเพื่ออะไรแบบนี้บางครั้งเป็นสไตล์ของผมแต่ทุกครั้งทุกคลิปไม่เคยแนะนำให้ใครซื้อหรือชักชวนให้คุณมาซื้อนะครับคำพูดผมอาจจะดูในเรื่องของการที่ว่าชอบมันชอบส่วนตัวคุณแล้วแต่ว่าคุณจะคิดยังไงนะครับบางคนมาหวังดีว่า ทำคลิปแบบนี้จะทำให้คนอื่นเสียหายอ่าหมายถึงว่าขาดทุนนะครับดังนั้นผมบอกแล้วว่าผมก็กล้าที่จะสู้ว่าผมไม่ได้เคยใช้ให้คุณซื้อนะครับดังนั้นแล้วไม่ต้องมาหวังดีนะครับก็ฝากไว้คิดด้วยนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์กันเองรับผิดชอบกันเองนะครับในคอมเมนต์ก็อย่าทะเลาะกันแล้วกันนะครับผมแต่บอกไว้เลยว่าทุกคนเนี่ย ก็ถ้าเกิดดูแบบนี้ก็อาจจะหาจังหวะเข้าหรือไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะผมบอกเลยบอกแล้วมันเสี่ยงสูงเพราะยิ่งบอกว่ายิ่งเสี่ยงมันยิ่งซื้อนะครับประมาณนี้ฝากไว้คิดครับผมขอให้ทุกคนโชคดีครับผมไปแล้วนะครับ